สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็น เป็นหุ้นจีนนะครับ รอบเช้า งวดที่ผ่านมา น่าเสียดายครับ ให้ สองหก ออก สองห้า นะครับ ก็เอาสูตรเดิมมาใช้นะครับ ได้ ได้ตามนี้นะครับ หลักสิบได้ หกแปดศูนย์ หลักหน่วยได้ สามสี่ห้า นะครับ ข้างล่างผมจับหมดเลยทั้งเก้าชุดนะครับ นี่นะครับ หกสาม หกสี่ หกห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า มีเก้าชุดพอดีนะครับ ก็ไม่ถือว่ามากหรือน้อยเกินไปนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับว่าชอบเลขไหน ก็มีโอกาสนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เลขประจำวัน หกสามห้า นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ ที่ติดตามมาตลอด ขอให้ โชคดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ